พุทธบุตรนั้นได้มีคำถามขึ้นไปต่อบารมีพระผู้เปิดโลกขอให้พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดพุทธังรักษาธรรมังรักษาสังฆังรักษาเมตตาต่อพุทธบุตรในการที่เรียกว่ามีอาการร้อนในตัวจนกระทั่งเกิดอาการที่อยากจะเปลื้องเสื้อผ้าแต่ด้วยความมีสติสัมปชัญญะจึงระงับตรงนั้นไปแต่มีอาการแบบนี้ในขณะนั่งกรรมฐานธรรมะเปิดโลกขอบารมีแห่งหลวงพ่อคงจตุมโลและทีมงานพระรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จนถึงบารมีท่านพ่อปู่สหบดีพรหมผู้ดูแลสัญญาณธรรมะเปิดโลกและช่วยเหลือพุทธบุตรในการให้มีการคลายเบญจขันธ์หรือคลายกรรมขอพระองค์ท่านเมตตาด้วยเถิดเกิดจากสิ่งใดหรือวิบากกรรมใดหรือเกิดจากสิ่งใดที่แสดงผลในการรู้สภาวะกรรมด้วยตัวเองว่ามีอาการที่เรียกว่าออกร้อนจนไม่สามารถที่จะอยากใส่เสื้อผ้าต่อไปเมตตาด้วยเถิด การที่ลูกนั้นรู้คำว่าอิทธิพลของการใช้วิชาธรรมะเปิดโลกนั้นเมื่อไหร่เปิดให้เห็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นเกี่ยวกับกายร้อนหมายถึงสิ่งที่ลูกนั้นตั้งแต่ทุกชาติที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงชาติปัจจุบันเบญจขันธ์นี้ได้ฝังก้อนกรรมของการที่เรียกว่าเคยเป็นผู้ฆ่าผู้เบียดเบียนเนื้อตัวชีวิตผู้อื่นซึ่งในขณะที่ลูกนั้นได้มีกรรมหนักมากที่สุดก็คือการที่เรียกว่าคลายให้เห็นกรรมของการที่เอากายไปทำผิดโดยการเข่นฆ่าชีวิตของสัตว์อื่นนั่นคือในชาติที่สี่ที่ผ่านมาของลูกนั้นลูกเคยเลี้ยงไก่และเป็นผู้ที่ขายไก่สดและถ้าผู้ใดนั้นต้องการให้ทำในเรื่องของการที่เรียกว่าเพื่อเป็นการฆ่าถอนขนตอนนั้นลูกมีลูกน้องเกือบ20คนลูกใช้ให้เขาทำแม้นตัวลูกไม่ได้ทำแต่เจตนานั้นคือการที่เรียกว่าทำลายหรือเบียดเบียนร่างกายผู้อื่นทำให้เวลานั่งออกกรรมเป็นกับสิ่งที่เป็นอาชีพในสี่ชาติที่ผ่านมาเริ่มแสดงผลของการที่เรียกว่าสร้างดีและทำให้กรรมตัวนั้นได้ถูกแสดงออกในขณะที่อยู่ในเรื่องของการนั่งสมาธิทำให้ลูกนั้นรู้สึกร้อนและรู้สึกยุบยิบวูบวาบจนกระทั่งมีอาการแสดงทางกายที่อยากจะไม่ใส่เสื้อผ้าเพราะสิ่งเหล่านี้ ขนไก่ที่ลูกนั้นให้ สิ่งที่เรียกว่าค่าเพื่อให้ผู้สั่งนั้นเกิดจากลูกต้องไปสั่งลูกน้องอีกครั้งหนึ่ง สิ่งเหล่านี้เป็นจากอาชีพเคยทำการที่เรียกว่าส่งไก่ให้ผู้ที่ต้องการไหว้เจ้าและต้องการให้ไก่นั้นสวย ราคาก็ดีในตรงนั้นลูกได้อยู่ในสภาวะของชาติที่สี่ที่แล้วนั้นเป็นผู้มีอาชีพเกี่ยวกับการค้า เรียกว่าเป็นผู้ส่งไก่นั่นเอง แต่ลูกก็ทำไม่นาน ทำอยู่ประมาณ3 ปี จากนั้นทำให้ลูกแต่งงานและไปอยู่กับครอบครัวอื่น จากนั้นสำนึกผิดจึงได้พยายามที่จะขอขมาลาโทษและทำบุญให้กับไก่ทุกตัว วันนี้อานิสงส์ที่ลูกต้องการเห็นกรรมที่มากที่สุดที่ทำให้ชีวิตของลูกนั้นต้องหันมาปฏิบัติธรรม ก็แสดงกรรมจากอาชีพที่เคยเบียดเบียนฆ่าสิ่งที่เรียกว่าไก่ แต่ลูกก็ไม่ได้ทำนาน แต่กรรมตัวนี้เมื่อต้องการให้แสดงผลและยังมีอานิสงส์หรือผลแห่งการกระทำนั้นยังมีบางเบาก็จริง แต่ลูกนั้นเป็นผู้ที่ฝึกฝนในเรื่องของการรู้สติสัมปชัญญะมีอะไรเกิดขึ้นที่ผิดปกติจึงรับรู้ได้ นี่แหละคือเหตุของการที่เคยฆ่าไก่ถอนขนไก่จนกระทั่งทำให้ไก่สวยงามแต่เขาไร้ชีวิตทำให้ลูกนั้นตอนสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ สิ่งเหล่านี้จึงมีอำนาจของกายกรรมที่เคยทำผิดแสดงที่กาย และ ขอ รู้เลยว่าลูกนั้นได้ขออโหสิกรรมเรียบร้อยแล้วเจริญพร ลูกจึงไม่ได้แก้ผ้าที่จะทำให้ไก่ตัวนี้ถูกถอนจนกระทั่งไม่มีขนสักอันอยู่ในตัวและตรงนี้เอง ความรู้สึกตรงนั้นจึงอยากถอดเสื้อผ้าและเมื่อความอยากถอดนั้นรู้ว่าตัวเองกำลังสร้างบุญกับผู้อื่นอยู่จึงไม่กล้าทำ นี่คืออำนาจของกรรมที่มาบ่งให้เห็นถึงผลของการที่เคยได้ทำในเรื่องผิดศีลข้อหนึ่ง วันนี้ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ที่มีในเรื่องของการรักษาศีลและเมื่อไหร่ที่ลูกนั้นเป็นผู้รักษาศีลครบวันไหน จำไว้ลูกจะออกกรรมตัวนี้จะไม่เห็นอาการเหล่านี้อีกต่อไป และเป็นการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเซลล์ต่างๆจัดเรียงตัวให้ใหม่ เพื่อให้ลูกนั้นพ้นจากการที่เรียกว่าขออโหสิกรรมและขอเห็นกรรมก็เกิดขึ้นแล้วด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้ทำให้อาการที่รู้ว่าลูกรู้เลยว่าความเกรงกลัวละอายต่อบาปและความอยากรู้เพื่อจะแก้ไขจึงเกิดขึ้น และขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้เจริญในทุกด้านทุกทางเถิดลูกรักและขอบใจสำหรับการปฏิบัติบูชาและเชื่อศรัทธาในสิ่งที่ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นวันนี้ขอจากไปด้วยสุรเสียงเพียงเท่านี้รัก เรื่องศีลนะคะ เวลาถ้าใครมีเบญจขันธ์ใหม่ ของเก่าจะส่งผ่านเบญจขันธ์ใหม่ที่มันมีการเชื่อมโยงกันมาในอดีตชาติ ซึ่งในชาตินั้นก็ไม่ได้ทำเยอะเข้าใจนะ พอแต่งงานปุ๊บก็ออกจากตรงนั้นเลยนะคะ ก็เลยทำให้อาการตรงนี้ยังมีอยู่ เพราะ การฆ่าไก่เราไม่ได้ฆ่าตัวเดียวนะคะ ลูกน้องมีตั้ง20คนนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละทำให้การถอนขนการที่ทำให้เขาเปลือยทำให้เรารู้สึกเราอยาก ที่จะมีอาการร้อนอยากที่จะ ถอดอะไรออกมันรู้สึกว่ามันร้อนข้างในนะเนี่ยคือการที่เราได้ไปลวกเขาในน้ำร้อนแล้วจากนั้นเนี่ยถอน นะคะลูกน้องทำแต่เราไม่ได้ทำ แต่เราเป็นผู้สั่ง นะคะ ก็ขอให้จบกรรมนี้นะแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุกับการแบ่งปันธรรมนะคะ